สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Peang-An Channel ครับ นานาสาระวันนี้มีคุณผู้ฟังขอเข้ามาให้เล่าเรื่องตำนานการไหว้พระจันทร์กันครับแต่ก่อนที่ไปฟังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยนะครับ ก่อนอื่นต้องเท้าความในเรื่องตำนานความเชื่อเทพธิดาฉางเอ๋อกันก่อนนะครับ โดยเมื่อครั้งสมัยโบราณกาลนั้น โลกของเรามีดวงอาทิตย์อยู่ถึง10ดวง ทำให้โลกมนุษย์เกิดภัยพิบัติไปทั่ว แผ่นดินเนี่ยร้อนระอุมาก น้ำทะเลก็เหือดแห้งผู้คนไม่มีที่หลบถึงหลบซ่อนไปก็ทนความร้อนแทบจะไม่ไหว ต่อมาได้ปรากฏวีรบุรุษนามว่าโฮอี้เป็นผู้ที่มีฝีมือในการยิงธนูได้อย่างแม่นยำอย่างมาก โดยยิงธนูขึ้นฟ้าเพียงดอกเดียว ก็ไปถูกดวงอาทิตย์ตกถึง9ดวง ทำให้เหลือดวงอาทิตย์อยู่จนถึงปัจจุบันเพียงแค่ดวงเดียวนั่นเองครับ การกระทำของโฮอี้ในครั้งนี้เป็นการขจัดความทุกข์ให้กับประชาชน และได้รับการยกย่องให้เป็นถึงกษัตริย์กันเลยทีเดียว โดยเมื่อโฮอี้ได้ขึ้นเป็นกษัตริย์แล้วก็ลุ่มหลงในสุรานารีฆ่าฟันผู้คนตายตามอำเภอใจทำให้ราษฎรโกรธแค้นและเกลียดเขาเป็นอย่างมากดังนั้นเมื่อโฮอี้รู้ตัวจึงเดินทางไปที่ภูเขาคุนลุนเพื่อขอยาอายุวัฒนะจากเจ้าแม่หวังมู่หรือเจ้าแม่ชีหวังมู่มากินนั่นเองครับ แต่ฉางเอ๋อผู้เป็นภรรยากลัวว่าถ้าสามีของนางมีอายุยืนนานอาจจะนำความเดือดร้อนมาสู่ประชาชนได้ ดังนั้นนางจึงตัดสินใจแอบขโมยยาอายุวัฒนะนั้นมากินเสียเอง และเมื่อกินเข้าไปแล้วร่างของฉางเอ๋อก็เบาและลอยขึ้นไปอยู่บนดวงจันทร์นั่นเองครับ บางตำนานก็เล่ากันว่าโฮอี้เป็นนักยิงธนูแห่งสวรรค์ในยุคพระเจ้าเหยาดวงอาทิตย์ขึ้นพร้อมกันถึง10ดวงสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้คน เง็กเซียนฮ่องเต้จึงมีบัญชาให้โฮอี้ไปจัดการ และด้วยความคึกคะนองโฮอี้จึงใช้ธนูยิงดวงอาทิตย์ตกลงไปถึง9ดวงซึ่งการกระทำนี้เกินกว่าเหตุเง็กเซียนฮ่องเต้จึงมีพระบัญชาเนรเทศโฮอี้และฉางเอ๋อลงมาอยู่บนโลกมนุษย์ทั้งคู่จึงตกลงใช้ชีวิตอยู่บนโลกมนุษย์อย่างเช่นมนุษย์ธรรมดาทั่วไป แต่โฮอี้มีฝีมือในการยิงธนูจึงช่วยชาวบ้านในการปราบสัตว์ร้ายต่างๆจนผู้คนยกย่องให้โฮอี้ขึ้นเป็นกษัตริย์นั่นเอง เมื่อโฮอี้ได้ขึ้นเป็นผู้นำแล้วก็หลงระเริงในลาภยศสรรเสริญใครห้ามก็ไม่ฟัง และมีอยู่วันหนึ่งครับโฮอี้ได้น้ำอมฤตจากเจ้าแม่หวางมู่หรือเจ้าแม่ชีหวางมู่ซึ่งหากใครได้ดื่มกินแล้วจะมีชีวิตเป็นอมตะเป็นหนุ่มสาวไปตลอดแต่โฮอี้ได้ถูกเฟิงเมิ่งซึ่งเป็นผู้ชายที่แอบอิจฉาโฮอี้มาโดยตลอดยิงโฮอี้ตายที่หน้าบ้านพัก ฉางเอ๋อเศร้าโศกเสียใจต่อการตายของโฮอี้เป็นอย่างมากนางจึงได้ดื่มน้ำอมฤตนี้แต่เพียงผู้เดียวและก็เหาะกลับไปอยู่บนดวงจันทร์เหมือนเดิม อันนี้ก็จะแตกต่างจากความเชื่อแรกนะครับส่วนประวัติฉางเอ๋อโดยละเอียดแอดขอยกไว้เล่าในประวัติเทพเจ้าจีน EP ต่อๆไปนะครับ และนอกจากนี้เราเคยได้ยินตำนานกระต่ายบนดวงจันทร์มาบ้างนะครับ ตำนานเล่ากันว่า มีอยู่ปีหนึ่งที่เมืองปักกิ่ง เกิดโรคอหิวาระบาดอย่างหนัก เมื่อเทพธิดาฉางเอ๋อผู้ซึ่งอยู่บนดวงจันทร์ได้มองลงมาแล้ว ก็รู้สึกทุกข์ใจเป็นอย่างมาก จึงส่งกระต่ายหยกข้างกาย ที่ปกติตำหญ้าอยู่บนดวงจันทร์ ให้ลงมาช่วยรักษาโรคกับชาวบ้าน กระต่ายหยกลงมาก็แปลงกายเป็นหญิงสาวไปรักษาผู้คนที่ป่วยจนหลายคนหายจากโรค ชาวบ้านรู้สึกซาบซึ้งใจเป็นอย่างมาก จึงได้ตอบแทนด้วยการให้สิ่งของ แต่กระต่ายหยกที่จำแลงกายลงมาก็ไม่ยอมรับสิ่งใดเลย ขอเพียงแค่ยืมชุดชาวบ้านใส่เท่านั้น เมื่อไปรักษาบ้านไหนก็จะเปลี่ยนชุดไปเรื่อยๆ บางครั้งคนก็จะเห็นแต่งกายเป็นชายบ้าง แต่งกายเป็นหญิงบ้าง แต่งกายเป็นหมอดูหรืออาชีพต่างๆ เพื่อให้สามารถช่วยเหลือผู้คนได้มากขึ้น เมื่อกำจัดโรคภัยให้ชาวบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กระต่ายหยกก็กลับขึ้นไปอยู่บนดวงจันทร์ เมื่อชาวบ้านทราบความ นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาจึงได้มีการสักการะไหว้เทพเจ้ากระต่ายในวันไหว้พระจันทร์ด้วย ในวันไหว้พระจันทร์เป็นวันที่พระจันทร์ส่องแสงงดงาม และเต็มดวงที่สุด ชาวบ้านจึงให้พระจันทร์เป็นสัญลักษณ์ของความสวยงาม เป็นสื่อกลางของความคิดถึงซึ่งกันและกัน เมื่อคนในครอบครัวจากบ้านไปไกล เมื่อคิดถึงครอบครัวก็ให้แหงนหน้ามองดวงจันทร์ ส่งความรู้สึกดีๆ ถึงกันผ่านดวงจันทร์นั่นเองครับ และนอกจากนี้วันไหว้พระจันทร์จะเป็นวันที่คนในครอบครัวจะได้แสดงความรักความสามัคคี และได้ชมดวงจันทร์พร้อมกัน จึงกล่าวได้ว่าวันไหว้พระจันทร์เป็นวันแห่งการอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันในครอบครัวนั่นเองครับ ส่วนประเพณีไหว้พระจันทร์จะเริ่มต้นในช่วงหัวค่ำซึ่งเป็นช่วงที่ดวงจันทร์เริ่มปรากฏบนท้องฟ้าอย่างชัดเจน พิธีการนี้สามารถดำเนินต่อไปได้จนถึง 4-5 ทุ่ม สาเหตุที่ทำไมไม่นับถึงเที่ยงคืน เพราะในความเชื่อของจีน เมื่อพ้น 5 ทุ่มไปแล้วจะถือว่าเป็นวันใหม่นั่นเองครับ บางบ้านอาจจะไหว้พระจันทร์ที่ลานหน้าบ้าน หรือบนดาดฟ้า โดยมีการตั้งโต๊ะทำซุ้มต้นอ้อย มีธูปเทียนกระดาษเงินทองที่พับเป็นเงินตาหรือของต่างๆ หลังเสร็จสิ้นพิธีจะตั้งวงแบ่งกินขนมไหว้พระจันทร์ โดยจะนำขนมมาหั่นแบ่งให้เท่ากับจำนวนคนในครอบครัว ห้ามเกินหรือขาดโดยเด็ดขาด และแต่ละชิ้นต้องมีขนาดที่เท่าๆกัน ขนมไหว้พระจันทร์จึงเป็นสัญลักษณ์ของความสามัคคี ความกลมเกลียวกันของคนในครอบครัวนั่นเองครับ ส่วนส่วนประกอบของขนมไหว้พระจันทร์ หรือที่คนฮกเกี้ยนเรียกว่าตงชิวเปี้ย นอกจากแป้งแล้วก็จะมีถั่วแดง เม็ดบัว และต้องมีไส้ที่เป็นไส้หวานหรือสอดไส้ด้วยธัญพืชที่มีรสหวานเท่านั้น ต่อมาในปัจจุบันมีการปรับเปลี่ยนไปตามสมัยใหม่ ในช่วงเทศกาลไหว้พระจันทร์ที่ผ่านมา แอดเห็นมีขนมไหว้พระจันทร์เป็นไอศกรีมด้วยครับ ไม่อยากจะคิดถึงอนาคตข้างหน้า ว่าจะมีการปรับเปลี่ยนในรูปแบบไหนกันบ้าง เอาเป็นว่านี่ก็คือตำนานการไหว้พระจันทร์ในคติความเชื่อของชาวจีนนั่นเองครับ ถ้าคุณฟังชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยนะครับ วันนี้ช่อง Peang-An Channel ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ